แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธฉบับที่ห้า ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีรายงานว่าผลการตรวจส่องกล้องพระอามาศัยหรือกระเพาะอาหารพบว่ามีติ่งเนื้องอกหลายติ่งและเป็นติ่งเนื้อที่เกิดจากการอักเสบของเซลล์ผิวพระอามาศัยหรือกระเพาะอาหารและมีแบคทีเรียที่ผิวของเยื่อบุพระอามาศัยหรือกระเพาะอาหารซึ่งคณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถเพื่อรักษาการอักเสบความทราบแล้วนั้น เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พบว่ามีต่อมพระบุพโพหรือต่อมน้ำเหลืองที่พระนาภีหรือท้องโตและในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ถวายการตรวจเพิ่มเติมโดยส่องกล้องด้วยความถี่สูงพบว่าตับอ่อนอักเสบมากซึ่งเกิดจากการแพ้ภูมิต้านทานตัวเองหรือ เอส แอล อี คณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถรักษาต่อไปจนกว่าจะครบกำหนดและกราบทูลขอพระราชทานให้ทรงงดพระกรณียกิจเป็นเวลา สาม เดือนจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด